เธอคือใช้งานง่ายมากเธอเพราะมันเป็นภาษาไทยเธอไหนเปิดเครื่องยังไง เปิดไม่เป็น เออ กล่องใหญ่มาก นี่ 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 หูฟังคือดีมาก มีคู่มือ นี่เขาให้ตัวเครื่องมาให้ช่องใหญ่มาก
Wow.
ให้เป็นไมค์มาจ้างคือดีมากเธองานคือสวยมาก เธอวัสดุดีมาก เธอมันเป็นภาษาไทยด้วยเธอเลิศมาก นี่เป็นสาย โอ ที จี สำหรับ iOS เธอนี่ Type C to Lightning สายชาร์จเธอ Type C to ยู เอส บี เอ ขาตั้งไมค์ สายไมค์ XLR to XLR ไมค์แบบมืออาชีพเลยนะเนี่ย สาย โอ ที จี Type C to Type C สายไลฟ์สด สามจุดห้า to สามจุดห้า เธอของแถมคือเยอะมาก อันนี้สายเปิดเพลง สามจุดห้า to สามจุดห้า นี่อะไรเนี่ย แล้วก็ที่ยึดขาไมค์มียี่ห้อด้วยเลิศมาก แล้วก็ที่ยึดไมค์ โทรงาน วัสดุคือดีมาก คือมีความหนักมาก นี่เธอเขาเรียกอะไรอ่ะ อ๋อโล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  อะไรอีกนะหมดแล้วเธอ เธอแบบวัสดุดีมาก เธอดูสิ มีจอ แอล อี ดี ด้วย เธอมีจออย่างนี้ด้วยเธอ เลิศมาก ใครสนใจลองกดดึงตะกร้าก่อนได้เลยนะจ๊ะ อยากดูฟังก์ชันเพิ่มเติม คอมเมนต์มาได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าส่งลิงก์ให้ดูนะจ๊ะ